สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ คลิปนี้เดี๋ยวพอดีมี สินค้าตัวใหม่มา นำเสนอให้ดูนะครับ ก็คือเจ้าตัว headset นะเจ้าตัว headset ตามเว็บนี้เลยนะครับ ยี่ห้อที่ชื่อว่า ADDASOUND นะครับ อันนี้เป็นของเดนมาร์กนะครับพอดีทาง distributor เนี่ยนะครับ ส่งมาให้ทดสอบอยู่ประมาณสัก สาม เดือนน่าจะได้ละนะครับ คือเจ้าตัวนี้นี่นะครับ รุ่นตัว Epic นะครับ เป็น ยู ซี Headset นะครับ เป็น Unified Communication Headset นะครับ หมายความว่าไอ้ตัวเนี้ยนะครับ มันเอาไปใช้งานร่วมกับพวก พวก Unified Communication Software ต่างๆ นะครับ อย่างเช่นพวก Zoom พวก Microsoft Teams พวกอะไรเอามาใช้กับ Yealink Yealink Desktop Yealink Web Client อะไรพวกนี้สำหรับพวก Call Center ทั้งหลายนะครับ หรือว่ามันเหมาะสำหรับใครนะครับ เหมาะสำหรับพวก Call Center นะครับ เหมาะสำหรับ คนที่ทำงานพวก work from home ทั้งหลายเนาะ หรือว่าอยู่ที่ออฟฟิศก็แล้วแต่นะครับ แต่แบบโต๊ะเรานั่งอยู่ใกล้ๆกันอะไรเงี้ยนะครับ เรานั่งอยู่ใกล้ๆกันทำให้แบบเวลาที่เราคุยสายกับลูกค้า หรือว่าเราสนทนากับลูกค้า หรือฟัง meeting อะไรอยู่แล้วเราต้องการที่จะแบบ เรานั่งอยู่กับคนข้างๆนะครับ ซึ่งเสียงค่อนข้างดังนะครับ มันก็เสียงก็จะไม่เข้านะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ คุณเสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเสียงไมโครโฟนทั่วไปละกันที่มีอยู่ตามท้องตลาดนะ ตอนนี้ผม run อยู่บนตัว เสียงอยู่บนตัว Yealink ซี พี เจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งเป็นลำโพงสำหรับการทำ meeting เนาะอ่าสำหรับ meeting ดังนั้นมันจะเน้นแบบเก็บเสียงรอบข้าง ใครคุยอยู่เนี้ยผมอยู่อยู่ห่างๆแบบอ่าอยู่ห่างๆจากตัว โต๊ะประมาณสักหนึ่งเมตรนะครับสองเมตรอย่างเงี้ยนะครับ เราคุยเบาๆนะ พูดปกติทั่วไปเราก็จะได้ยินเสียงปกตินะครับทำให้อ่าพวกนี้นะครับ มันก็จะเหมือนกับพวก headset โดยทั่วไปเนาะที่เป็น headset แบบดูหนังฟังเพลงโดยทั่วไปเงี้ยซึ่งไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการทำ meeting หรือว่าการประชุมหรือการใช้งานแบบส่วนตัวอะไรเงี้ยนะครับทำให้แบบใครเปิดเสียงรอบข้างอ่ะยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเปิดแบบ ทีวีอย่างเงี้ยนะผมเปิดแบบรายการทีวีอยู่ด้านหลังอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะนะครับ ผมเปิดรายการทีวีอยู่ อ่ะ
เจ้าบูหลิงบิงโกนี้อีกครั้งหนึ่งว่า
นะครับ เห็นนะ
อยู่ที่เท่าไหร่
คุณจะเห็นว่า อันนี้ผมดูรีวิวรถอยู่อ่าวูหลิงนะนะครับ
ไซส์ท่านผู้ชมครับขนาดของเจ้าบูหลิงบิงโกใหญ่กว่าฉางอันลูมิน
เห็นไหมคุณจะเห็นว่าเสียง นะครับอันนี้โดยพื้นฐานทั่วไปถ้าคุณนั่งอยู่ที่ออฟฟิศนั่งทำงาน work from home อยู่ที่
ขนาดใกล้เคียงกับเจ้าเนต้าวี ทูมากๆ แต่ราคาจะต่ำกว่าเนต้าวี
อยู่ที่บ้านของคุณเองแล้วคุณอยากจะเปิดเพลงหรือ
ทูสมรรถนะเป็นอย่างไรล่ะเขามีแบตเตอรี่นะครับ
แบบ แม่บ้านปั่น
ขนาดสามสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์อาวนะ
น้ำผลไม้อยู่ข้างๆอยู่ในครัวแล้วเสียงมันอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ยเสียงมันก็จะเข้าเวลาที่เรา meeting อยู่เห็นไหมครับ
ขนาดใหญ่กว่าเจ้า ฉางอันลูมินแต่แบตเตอรี่ขนาดเล็กกว่าเนต้าวี
ทีนี้ อันนี้คือลำโพงโดยทั่วไปนะครับไมค์โดยทั่วไปที่แบบที่เราใช้งานกันอยู่จะเห็นว่ามันไม่ได้ช่วยในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนตัดเสียงรอบข้างต่างๆ
ทูนะครับ เพราะระยะ range ระยะทางก็ น้อยกว่าด้วยเจ้าตัวนี้วิ่งได้สามร้อยสามสิบกิโลเมตรต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้ง ลูมินนะครับ
พวกนี้เดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนนะครับ
เจ้าลูมินเนี่ยวิ่งได้สามร้อยหนึ่ง ในขณะ ที่เจ้า Neta วี
ผมเบาเสียงก่อน
ทูวิ่งได้ สามร้อยแปดสิบสองกิโลเมตรต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้ง
นะครับ เนี่ยนะครับเสียงก็จะรบกวนอย่างเงี้ยเนาะมีเสียงพัดลมมีเสียงแบบ กับข้าวเข้ากับข้าวรถวิ่งออกรถวิ่งมาซื้อขายมาขายกับข้าวขายอะไรอยู่ในบ้านเนี่ยเสียงพวกนี้นะครับมันก็จะรบกวนนะครับแต่ถ้าคุณผมจะให้ลองนะครับตัวหูฟังตัวนี้นะครับ Epic สามศูนย์สองนะครับอันนี้นะครับตัวนี้เลยนะครับ Epic สามศูนย์สอง ตัวนี้ผมใช้มาประมาณสักสามเดือนละนะครับทดสอบมาใช้งานสักสามเดือนละข้อดีของเขาคือครับตัดเสียงรบกวนได้ค่อนข้างดีมากๆอ่ะผมเปิด environment แบบเดิมเมื่อกี้นะครับผมเปิด environment แบบเดิมนะนะครับเนี่ย
ไฟ daytime running ก็เป็น แอล อี ดี นะครับ ไฟสูงก็เป็น
อ่ะถ้าใครเสียบหูฟังอยู่คุณจะเห็นว่ามันจะมีเสียงทีวีรบกวนเข้ามาเดี๋ยวผมจะลองตัดเสียงนะครับ
แอล อีดี โลโก้ที่ชัดเจนอยู่ตรงนี้นะนี่คือสไตล์ของโลโก้เขาเลยอยู่ตรงนี้
มาที่หูฟังเครื่องนี้นะครับปรับ
นะ ด้านหน้าก็จะโค้งๆโค้งๆมนๆนิดนึงนะครับ
ตัดไมค์มาใช้ที่หูฟังเครื่องนี้ดูนะครับ
ไม่มีเซ็นเซอร์อะไรมาเลยนะไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า
ดูนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกผมจะพูดไปด้วยนะครับแล้วผมก็จะตัดนะครับ
ไม่มีเพดานมาให้นะก็แปลว่าไม่ได้
ผมจะเริ่มตัดแล้วนะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม จะสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยมัน ผมลอง เสียบฟังแบบนี้นะครับทีวีข้างหลังผมยังเปิดดังเหมือนเดิมนะ เออทีวีข้างหลังยังเปิดดังเหมือนเดิมอ่าเปิดอยู่ volume อยู่ประมาณสักยี่สิบสอง ยี่สิบสามนะครับแต่อ่าทีวีข้างหลังเนี่ยห่างจากผมประมาณสักสองเมตรสามเมตรนะครับอันนี้ผมใช้หูฟังของตัว Epic สามศูนย์สองนะครับเป็น Entry Level ตัวนี้อยู่เป็นแบบ Duo นะครับสามศูนย์สองก็จะเป็นแบบ Duo จะเห็นว่าเสียงจะ ผมไม่แน่ใจว่าคุณได้ยินเสียงค่อนชัดเจนหรือไม่แล้วก็มีเสียงอะไรรอบข้างไหมนะครับผมเปิดทีวีอยู่เหมือนเดิมนะครับทีนี้ถ้าผมเพียงแค่ถ้าผมไม่อยากให้ คนที่สนทนานะครับที่เราพูดคุยอยู่ด้วยเนี่ยได้ยินเสียงผมแค่ตบไมค์ขึ้นนะครับผมจะพูดไปด้วยแล้วลองตบไมค์ขึ้นเป็นระดับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า นะนะครับ นี่คือนี่คือ หูฟังอันนี้เลยนะครับ ไมค์ชุดนี้เลยนะครับ ก็คือเหมาะสำหรับการใช้เป็นแบบ work from home นะครับทำงานที่บ้านไม่อยากให้มีเสียงรบกวนเสียงลูกเสียงอะไรสิ่งแวดล้อมรบกวนเวลาที่เรา meeting อยู่ในกลุ่มนะครับ หรือว่าพูดคุยสามารถที่จะเอาไปใช้งานอย่างนี้ได้ ตัวนี้เป็น ยู เอส บี interface นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับ มาที่ตัว ผมขอปิดทีวีข้างหลังก่อน ปิดทีวีข้างหลังก่อนนะครับเบาปิดเสียงทีวีข้างหลัง แล้วก็ปรับไมค์กลับมาตัวเดิมนะครับ ผมขอกลับปรับไมค์กลับมาที่ตัวเดิมอ่ะอันนี้มาเป็นไมค์ตัวเดิมนะฮะอ่ะอันนี้ผมถอดออกมาแล้วนะนะครับอ่ะเนี่ยครับ อันนี้คือหูฟังนะครับในส่วนของตัว Epic สามศูนย์สอง นะครับ จะมีอยู่ สอง รุ่นนะ สามศูนย์หนึ่ง กับ สามศูนย์สอง ที่เป็น ยู ซี เป็น Headset for for Office นะครับ ตัวนี้ถ้า สามศูนย์หนึ่ง ก็จะเป็นแบบหูเดียวแบบนี้นะครับ หูเดียวแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น สามศูนย์สอง ก็จะเป็น สองหูนะครับ ก็เหมาะสำหรับใครที่แบบอ่าถ้าเป็น call center อย่างเงี้ยครับ นั่งแบบ call center ก็จะนั่งติดอยู่ด้วยกันเนาะ ติดแล้วก็มีแค่ partition แบบเล็กๆกั้นอยู่นั่นเองนะครับ บางครั้งเราคุยแบบอะไรที่เป็นแบบ เรื่องส่วนตัวนะครับ เรื่องที่เป็นแบบข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าอย่างเงี้ยครับ ถ้าถ้าเราใช้หูฟังโดยทั่วไปนะครับ เวลาที่เราคุยแล้วข้างๆก็คุยเสียงดังเหมือนกันเนี่ยนะครับ คุยกับลูกค้าเสียงดังเนาะ เราก็จะได้ยินลูกค้าปลายทางนะครับ ก็จะได้ยินเสียงข้างๆอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นการใช้ headset ที่ดีนะครับสำหรับที่ออกแบบมาสำหรับพวก ระบบพวกนี้โดยเฉพาะนะครับ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับการนำไปใช้งานเนาะเรามาดูนะครับว่าตัวนี้นะครับมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้ผมให้ดูอย่างหนึ่งนะครับ ผมชอบ หูฟังอันนี้ผมไม่ได้รีวิวรายละเอียดนะ ผมให้ดูแค่ฟังเสียงนะครับ ว่าหลังจากที่ผมใช้มา สองสาม เดือนที่ผ่านมานะครับ มันผมชอบจุดไหนของเขาบ้างอ่ะมาดูนะครับ ผมให้ดูในส่วนของตัวหูฟังก่อนนะครับ ตัวหูฟังก่อนอ่ะ นี่นะครับอ่ะอันนี้หูฟังกล่องเขาก็จะเป็นเป็นลักษณะนี้นะครับ ได้มาก็จะเป็นกล่องลักษณะนี้ด้านในนะครับ ด้านในของกล่องนะครับ อันนี้ทาง distributor นะครับ Point Technology ส่งมาให้ทดสอบเห็นไหมตัวนี้นะครับเป็น Epic สามศูนย์สอง เป็น ยู เอส บี Interface นะครับ เสียบเป็นเสียบพอร์ต ยู เอส บี ได้เลยนะครับอ่า ในกล่องนะครับก็มีถุงเก็บมาให้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว headset นะครับ แล้วก็มีชุดในส่วนของตัว หูฟังมาให้สองอันนะครับสองแบบเป็นแบบหนังกับเป็นแบบฟองน้ำนะครับ ถ้าเป็นแบบฟองน้ำก็จะเป็นแบบนี้มีสำรองมาให้ด้วยนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้ การใช้งานหูฟังพวกนี้นะครับ เวลาที่เราใช้เนาะถ้าเราประชุมนานๆ เสียบหูนานๆนะครับ เราก็จะเจอในเรื่องของอะไรครับเหงื่อไคลต่างๆที่แบบ ติดอยู่กับตัวอุปกรณ์มันทำให้เปื่อยยุ่ยได้ง่ายๆนะครับแต่แต่ตัวนี้สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับคุณซื้อมาตัวอุปกรณ์เขามีให้มาพร้อมเลยเป็นแบบหนังกับเป็นแบบฟองน้ำนะครับคุณเลือกได้เลยว่าคุณจะใช้ในลักษณะไหนด้านในก็ไม่ได้มีอะไรละนะครับในกล่องในส่วนของตัวหูฟังก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับอันนี้คือตัวหูฟังของเขา นะครับเป็น headset ตัวนี้เป็นสามศูนย์สองเนาะสามศูนย์สองตัวนี้นะครับรุ่นนี้เป็นสามศูนย์สองคุณจะเห็นว่าตัวสามศูนย์สองเนี่ยนะครับ วัสดุค่อนข้างดีเลยทนนะครับแข็งแรงนะครับวัสดุแข็งแรงมากนะครับจะเห็นว่า เนี่ยเห็นนะ วัสดุทำมาค่อนข้างดีอันนี้เป็นแบบเป็นแบบหนังนะครับเป็นแบบนุ่มๆเนาะหนังนะครับข้อเสียของพวกหนังก็คือเวลาที่เราแบบใช้แล้วเหงื่อมันเยอะนะครับมันก็จะแบบ หลุดออกมาเป็นดำๆติดตามหูนะเราใช้เป็นนานๆสัก สี่ห้า เดือนอย่างเงี้ยนี่ผมใช้มาสองเดือนแล้วนะครับยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับสำหรับเซตนี้เนาะ นะครับด้านข้างเห็นไหมฮะถ้ามีการใช้งานก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ ผมให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็คือความยืดหยุ่นของเขาคุณเห็นไหมนะครับ เนี่ย เนี่ย นะเนี่ยผมยืดให้คุณดูเลยนะครับเห็นนะ คืนรูปนะครับคืนรูปได้ดีมากๆ นะนะครับตัวทีนะครับมา กล้องมันตัดนะครับมันคืนรูปได้ดีค่อนข้างมากเลยเห็นไหมนะครับนะครับเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยผมง้างนี้เลยนะแรงเห็นไหมนะครับเห็นนะครับ มันแบบ มันมีความยืดหยุ่นมากๆนะครับไอ้ตัวเนี้ยนะครับเห็นไหมอย่างนี้ก็ได้นะ เห็นไหม นะครับเนี่ยปล่อยปุ๊บนะครับมันก็คืนตัวนะครับนี่คือความ คงทนแข็งแรงของเขาเลยเจ้าตัวนี้นะครับที่ผมชอบมากนะครับ เนี่ย แบบ นะครับไม่มีหักครับคุณทำได้เลยนะนะครับคือรูปปกตินะครับใช้งานนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเวลาที่เราใส่เนี่ยมันไม่ค่อยหนีบหูนะครับมันไม่ค่อยหนีบทำให้แบบเวลาที่เราใช้งานนานๆ headset โดยทั่วไปเวลาที่เราใช้งานนานๆเนี่ยมันจะปวดหูเพราะว่ามันบีบค่อนข้างแรงนะครับอันนี้จะบีบเบามากนะครับสำหรับการใช้งานทำให้แบบการใช้งานของเราได้แบบค่อนข้างนานนะเห็นไหมเหมาะสำหรับใครที่เอาไปใช้เป็น work from home เอาไปทำเป็น call center นะครับตัดเสียงได้ค่อนข้าง ไม่รู้ล่ะนะครับเท่าที่ผมลองดูเนี่ยตัดเสียงได้ค่อนข้างดีเลย นะเห็นนะ เนาะใครสนใจก็ลองไปหาดูนะครับลองหาดูหรือติดต่อสอบถามมาได้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับราคา ราคาราคาน่ารักนะครับราคาน่ารักอยู่ที่ประมาณสัก สองพัน ประมาณนั้นแหละนะครับอยู่ที่ประมาณเนี้ย สองพัน นิดๆนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคเลยสำหรับหูฟังอันนี้นะครับหูฟังนี้ถ้าเทียบกับ ตัวอื่นที่มีอยู่ในท้องตลาดตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับอันนี้เป็น ADDASOUND นะครับรุ่นที่ผมทดสอบอยู่นี่ก็จะเป็นรุ่นตัว Epic สามศูนย์สอง นะครับมีจำหน่ายแล้วในบ้านเราของเดนมาร์กนะครับตัวนี้เป็นของเดนมาร์กนะครับคุณภาพเสียงการตัดเสียงต่างๆค่อนข้างดีเลย นะครับสำหรับใครสนใจลองเข้าไปดูนะครับลองเข้าไปดู ดับเบิลยู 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 ดอท แอดด้าซาวด์ ดอท คอม ตรงนี้นะครับ ไปดูในส่วนของตัวที่เป็น Y Headset แล้วก็ในส่วนของตัว ยู ซี Headset ตรงนี้นะครับ มีแบบหลากหลายโมเดลเลยนะครับ แต่ตัวที่ผมทดสอบก็จะเป็นตัว ยู ซี Epic สามศูนย์สอง ตัวนี้เป็น Entry Level เป็นเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ เป็นตัวเริ่มต้นเนาะ เป็น ยู เอส บี Interface ในลักษณะนี้นะครับ มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงต่างๆนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ สายค่อนข้างดีเลยนะ สายแบบค่อนข้างแบบ work เลยแหละ นะครับนี่เห็นไหม นะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ได้เลยนะครับ สามารถที่จะ mute เสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง แต่ถ้าเป็นกับพวกตัวซอฟต์แวร์ที่เป็น phone ต่างๆ ก็สามารถกดรับจากตรงนี้ได้นะครับ ค่อนข้างดีเลย ผมชอบนะครับ เป็น ยู เอส บี Interface นะครับ ไม่ต้องไปใช้แจ็ค สามจุดห้า เสียบจากข้างหลังแบบตัวนี้มีภาคขยายอยู่ในตัวด้วยนะครับ ก็ทำให้เราแบบได้เสียงที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีการตัดเสียงต่างๆ ได้ค่อนข้างดีเหมือนกัน ได้ค่อนข้างดีเลยแหละ ไม่ดีเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่สนใจลองไป เอามาใช้ดูนะครับ เอามาใช้ดู ผมแนะนำเลย ผมใช้มาสามเดือนนี่แบบติดใจเลยกับหูฟังตัวนี้ครับ นะ เราก็มีขายนะ โอติกเราก็มีขายถ้าสนใจสำหรับใครที่ทำ call center นะครับ เรามีเซตนี้ขายให้สำหรับใครที่ซื้อกับเราเดี๋ยวเรามีตัวห้อยข้างๆให้นะครับ เรามีตัวห้อยข้างให้ผมให้ดูห้อยข้างแบบนี้ ห้อยข้างแบบนี้ เรามีตัวห้อยข้างอย่างนี้นี่นะครับสำหรับ สำหรับ call center นะครับ นี่นะครับมีตัวห้อยข้างๆให้นี่เรามีให้ห้อยข้างๆนี้ให้นะครับสำหรับแบบเอาไปใช้กับจอเนาะนะครับห้อยข้างไม่ได้ใช้แล้วก็ห้อยแบบนี้นะโอเคไหมโอเค อ่า แถมให้ฟรีนะครับอ่ะแค่นี้แหละจะมาโม้ให้ฟังแค่นี้แหละว่าตัวนี้มันดียังไงนะเอาไปลองกันดูครับขอบคุณครับ